สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง MixFootball นะฮะสรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภายในสโมสรจะมีความเคลื่อนไหวยิ่งไรกันบ้าง ไดโวยแหลกมิเกล อาร์เตต้าลอยนวลเหตุฉลองชัยโอเวอร์ มิเกล อาร์เตต้าขึ้นชื่อในด้านของการฉลองที่บลาคลั่งสุดๆบริเวณริมสนามจนทำให้เขาโดนโจมตีอยู่บ่อยครั้งรวมถึงเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาด้วยนะครับที่อาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง กุนซือสเปนิชนะครับถูกกรูหลายรายลุมเฉ่งมาแล้วหลายหน ว่าออกอาการระเบิดอารมณ์มากเกินไปถึงขนาดวิ่งไปเฮตลอดริมสนามแถมลงไปฉลองชัยในสนามอีกด้วยนะครับต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อวันที่แปดชอนไดได้นำมาเปรียบเทียบกับกรณีของเขาซึ่งได้รับใบเหลืองจากเปาในสนามในเกมล่าสุดที่ทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเฝ้าบ้านเสมอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังจากเขาลงไปในสนามเพื่อประท้วงที่ไม่ได้ลูกจุดโทษนะครับแต่มิเกล อาร์เตต้าซึ่งลงไปเฮฮาในสนามเช่นกันไม่รับใบเหลืองจากจังหวะฉลองประตู สามหนึ่ง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเลโดทอสซานะฮะพวกเขาพูดกันถึงกรอบสี่เหลี่ยมริมสนามและขอให้มีความเคารพต่อเกมมันเป็นพื้นที่เล็กๆหกฟุตและแทบไม่มีเนื้อที่มากมาย ไดซึ่งได้รับใบเหลืองในซีซั่นนี้ไปแล้วสามใบแล้วก็จะถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามเกมลีกนัดบุกไปเยือนแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้นะครับหากก้าวเท้าออกไปคุณก็จะล้ำออกจากเขตเทคนิคอลแต่ผู้จัดการทีมบางคนนะครับวิ่งไปทั่วและลงไปในสนามด้วยแต่ก็ไม่รับใบเหลืองดังนั้นผมไม่รู้อีกแล้วนะครับว่ากฎเป็นยังไงกันแน่ผมพยายามเป็นกลางที่สุดแล้วและแสดงความคิดจากสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาตัวเอง จอร์จินโญ่ชี้อาร์เซนอลต้องโฟกัสแบบเกมต่อเกม จอร์จินโญ่กองกลางของอาร์เซนอลเน้นกับร่วมทีมว่าต้องแบบเกมต่อเกมแม้จะเก็บชัยในเกมเหนือลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสนุกขึ้นพวกเขาก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไป กองกลางในวัย สามสิบสอง ปีคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในเกมกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็เอาชนะได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง และทำให้สถานการณ์ในเกมที่เหลืออีก สิบห้า เกมยังคงเป็นเส้นทางการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อย่างเข้มข้นต่อไปนะครับโดยเกมต่อไปของอาร์เซนอลจะต้องออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ทุกคนในทีมตอนนี้มีความสุขกันอย่างมากนะครับหลังเกมล่าสุดละตอนนี้เราต้องกลับมามีสมาธิให้มากขึ้นเพื่อเอาชนะในเกมต่อไปที่จะมาถึงเพื่อรักษาโมเมนตัมแห่งชัยชนะของเรากันต่อไปนะครับเวสต์แฮมจะเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งพวกเขามักจะเล่นดี เวลาลงเล่นในบ้านของตัวเองแล้วมันยากที่จะบุกเอาชนะพวกเขา พวกเขาทำให้เรารู้ถึงเรื่องนั้น แต่เราจะไปที่นั่นเพื่อเปลี่ยนแปลงมันนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเอามากๆนะครับในการที่จะสงบนิ่งไปกับเส้นทางการลุ้นแชมป์ไม่ใช่ทิ้งมันไป แต่มันคือการทำงานต่อไป และปล่อยให้ผลงานมันบ่งบอกว่าเราจะไปได้ถึงตรงจุดไหน มีสมาธิกันแบบเกมต่อเกมโซ่ให้เต็มที่ในทุกเกมที่เหลือ โทมัสแฟรงค์บอกยังมีโอกาสโทนี่อยู่ต่อซีซั่นหน้า โทมัสแฟรงค์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดขอเคลียร์ให้ชัดยังไม่มีอะไรแน่นอนว่าอาวันโทนี่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แล้วก็ยังมีโอกาสที่เขาจะอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น ภายในสัปดาห์นี้นะครับโทมัสแฟรงค์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดแล้วก็บอกว่าโทนี่เนี่ยน่าจะโดนปล่อยออกจากทีมเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ โทนี่ที่เพิ่งพ้นโทษแบนนาน แปด เดือนนะครับกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแต่สัญญาของเขากับทางผึ้งพิฆาตจะหมดลงในช่วงสิ้นฤดูกาลหน้า และก็ยังเป็นข่าวกับทีมอย่างอาร์เซนอลและเชลซี โดยแข้งในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเองออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอยากย้ายไปเล่นกับสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ ซึ่งเขายังรักษาฟอร์มที่ดีเอาไว้หลังจากพ้นโทษแบนกลับมายิงได้ไปถึง สอง ตรง จากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก สาม นัด คุณต้องตระหนักเสมอนะครับว่าข้อความที่ถูกแปลมาจาก Google ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสุดเสมอไป แฟรงค์กล่าว มันเป็นข้อความเดียวกันมาโดยตลอดแหละ ผมอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปนะ ความเป็นจริงคือถึงซัมเมอร์นี้เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งผมก็คิดว่าเขาค่อนข้างเปิดกว้างต่อการย้ายไปเล่นกับสโมสรระดับท็อปในอนาคต มันมีความเป็นไปได้อยู่หลายทางเขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ เขาย้ายต่อหน้าหนาวหรืออยู่ไปจนหมดสัญญา ถ้าเขาย้ายออกจากทีมจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์หน้าหนาวหรือซัมเมอร์ถัดไป ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่วิเศษที่ได้เห็นเขาเล่นให้กับทีมใหญ่ สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บ